กับง่ำส้นตีนคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้ครัวคุณหมออ้อยกลับมาอีกแล้วครับผมหลังจากไม่ได้อัพคลิปมานานเพราะว่าขี้ค้านนะครับ วันนี้เราก็มีเมนูสำหรับคนตั้งแคมป์แคมปิ้งนะครับ เป็นเมนูข้าวหลามช็อตนะครับ import มาโดยไฟระยองนะครับ หันแบตกล้องดูไฟระยองหน่อยอะ
ยังไม่ได้กักตัวนะครับ
เอ้ยไฟ ไฟระยองเขาเข้าสี่วันแล้ว
กักมายี่สิบวันแล้วครับ กักห้องใครนี่อีกเรื่องนะครับ
อ๋อ ถ้าอยากเห็นขั้นตอนก็ไปดูได้เลยครับ รออยู่ครับ
ก็เคี่ยวกะทิที่จะ ใส่ข้าวหลามนะครับ ใส่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เกลือไปนิดหน่อยนะครับ
หวานหวานไหมครับ
คาดว่าจะหวานครับ
แล้วข้าวหลามอยู่ไหน
กำลังจะใส่
ว้าว อ๋อ นี่นะครับ นี่ครับบ้องข้าวหลามครับ นี่เอาปิ้นก่อนอย่างนี้ เออ
รอน้ำลงนะตะกี้ล้างมันไว้อะ
กะทิสามกล่องนี่นี่ไว้ ปะทนเอาข้าวยัดมา
ใช่ครับ
ยัดลงไปตอกนี่ ให้มันลงไหม
เดี๋ยวถ้ามันตกมันจะแน่นเกินครับ แน่นเกินมันจะทำให้ข้าวหลามแตกได้ครับผม
ได้ปะ
แตกครับ
จุกไง
จุก็ได้ครับ
นี่ข้าวหลามแวงเรียบร้อยแล้วครับขุดไว้
ถ้าล้มก็คือล้มเลยนะครับ
วันนี้กี่บอกครับ
นี่กระบอกครับ
ข้าวหลาม
กระบอกปืนครับ
เฮ้ย นี่ ครับตอนนี้ สุกไปแล้วหนึ่งบอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโบะพอนะครับ ดูข้างในนะครับ เต้าตกใส่หน่อยหนึ่งนะครับ ดูข้างในนะครับ ร้อนนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมคุณพลอย
เห็นครับ
โอเคนะครับแล้วเราโบะเลยนะครับ วิธีโบกนะครับเอาสอนมุยนะครับ ยกแห้งๆเลยนะครับ มาไม่หลุดติดตีขลับเนาะ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วมันก็ เป็นอย่างนี้เลย โอ้พระเจ้า เราก็บิ ตะกางออกนะครับ น่าจะได้อย่างนี้ครับ อันนี้กระบอกแรกครับถือว่าทดสอบนะครับ
ดูผลงานหน่อยครับ
นี่ครับ กินได้ครับ กินได้ เดี๋ยวจัดจานก่อนนะครับ ต่อไปทำบีอันนั้นแล้วนะครับ เราจิ้มนี้หน่อยนะครับ อือหือ
มับเขาให้
ผมทัน เอาลบีนี่ก่อนนะครับ อะไรละ อะไรแปลว่าโอ้ยนะครับ ก็เมลนี้ขอเสนอกันว่าอะไร เอาบีออกก่อนนะครับ เอาอะไรต้องตุบ ดิ้นกะหายกะหายกะ นี่นะครับ เอาตรงนี้เลยครับ ขั้นตอนการชิมนะครับ stop stop ก่อน เป็นขั้นตอนการกินสุดของข้าวหมูอ้อยนะครับ เทน้ำกะทิลงไปเลย หรือว่าน้ำซอส นี่
อันนี้สูตรจากที่ไหนครับ
สุดจากครัวหมออ้อยครับ
<laughs> คือปกติชาวบ้านทั่วไปที่เขาไม่ทำแต่พวกเราจะ
ทำ นี่ครับ ผลจากการเลื่อยไม้เมื่อวานนะครับ สองแผลครับ ขั้นตอนการชิมนะครับ เราชิมให้ดูเลยนะ นี่ครับกำย่อยๆ หอมแล้วครับ เราให้ดูตรงขอบๆมันนะครับ อุ้ย นี่ครับมันจะกรอบ มันจะกรอบ แล้วมันจะหอมกลิ่นมากกว่าที่อื่นนะครับ
ลองหันด้านดำๆให้เขาดูดิครับ
ไม่หันนะครับ ดู <laughs> เป็นทานแล้วนี่นะครับ เอาละฮะ มันจะกรอบเหม็นไหม หอมอร่อยกับน้ำกะทิ เหมาะ บอกคำเดียวว่าไลท์ จัดหมาไลท์ เดี๋ยวเราจะไปโบก เดี๋ยวเราจะไปโบกพออีกบอกนะครับ เดี๋ยวนี้กินบอกแรกให้หมดก่อน นี่นะ กินจริงจังเลยนะครับ เอาแล้วน้ำกะทิ ตัดเข้าไป เพราะน้ำกะทินี่มัน สูตรน้ำตาลแล้วนะครับ มันก็เลยจะหวานๆมันๆนะครับเหมือนไอติม เจอเขานึ่งปลานี่มันนึ่งนักแกแล้ว ก็ตัว เบาหวานความดันสะดุ้ง เป็นยังครับ ปีหนึ่งกี่เตี้ยเพราะว่าหน้าหนาวมีเตี้ยเดียวเนาะ เดี๋ยวมาหนาวละขี้ข้างผมไม่แล้วครับนี่ขนาดไฟอยู่ปุ้นนะ เอาครับเดี๋ยวก็บอกบอกครับ สต็อปก่อนก็ได้นะครับ ครับบอกที่สองแล้วครับ นี่ครับ บอกที่สองครับวิธีการโบกนะครับ เราไม่ต้องโบกแซะๆนี่ครับ เอาตุ๊บไปเลยครับ นี่ มูลเข้าแฮวเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ฮ้อนนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ง้างเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ข้าวสด ข้าวสดข้าวสาดเลยครับโอ้โห
ถ้าอยากเจอตัวจริงนี่ต้องได้ที่ไหนครับ
สงสัยต้องไปที่เทศบาลบ้านปวงเลยนะครับ เดือนหน้าเจอกันบ้านปวงครับ ครัวหมออ้อยจะบุกบ้านปวงครับ มาถึงเราต้องทำอย่างนี้เลยนะครับ <coughs> นี่ครับ โอ้ยบกที่สองนะครับ ไอ้พ่อถ่ายรูปได้ก่อนแบบถ่ายโปรคลิปเลย อ่ะน้ำกะทิ เอาหน่อย
ถ่ายละ
ถ่ายนี่ เยี่ยมยอด เอาแล้วครับบอกที่สองเราต้องเจิมแล้วครับ เจิมให้ดีเราต้อง เจิมข้างในมันนะครับ โอ้ กะทิยังนุ่มนะ อือหือ จัง ตัวน้ำกะทิสุดเลยครับ หนึ่งสอง และ ก็คำเดียวไร ก็ประมาณนี้นะครับ ข้าวหลามช็อตนะครับถ้าใคร ชอบหรืออะไรก็ไปทำตามวิธีที่เราทำได้เลยนะครับสูตรครัวคุณหมออ้อยครับ ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ครัวหมออ้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเพจนะครับเพจชื่อว่าเฮ้ยคุยบ่ะ เป็นวิธี วิธีทักทายของวัยรุ่นภาคเหนือนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวมาไปก่อนเฮ้ยลาไปก่อนเฮ้ยถูกแล้วสวัสดีครับ
โอ้
I'm gonna bring you down and make you